โอ้ยเป็นไงครับ คุณล่ะ โอ้ย โอ้ใส่สวยใส่สวยครับ ผม โอ้ปลาตัวงามครับมีตัวใหญ่ครับ โอ้ใส่บักเอฟครับผมพี่น้อง เออ
เมื่อไหร่ฮะ
ภัตตาคารบ่มีแล้วครับ
ยังไง ยังไงหลังมันสั่งได้หรอ
สวัสดีครับพี่น้อง ครับผมตอนนี้ก็กำลังลากด่างจ้าครับ กักวังหว่านแหครับผม หน้าฮ้อนครับ โอ้ฮ้อนครับช่วงนี้ เดือนเมษาครับผมฮ้อนหลาย เมื่อนี้ก็เป็นวันที่เท่าไหร่ฮะ
ช่วงปีที่แล้วบอก
วันที่
ยัง
24 24 ครับ
โอ้ดังได้หลายปีแล้ว
บ่เตี้ยน
24ครับผม
เอออันนั้นละ
ครับด่างจ้าครับกักทางเดียวครับ
บักโลแล้วตัวไหนวะ
บักโลครับ
ไปทางไหนล่ะพี่ พี่ มันตกกูเหยียบอยู่นี่มัน
ครับ พลจุดพลจุดพลจุดครับบ้านเหียครับหน้าฮ้อนครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ที่3 โมงเช้าครับ ลมก็ อากาศก็ฮ้อนเอ้าพอดีดีครับเล่นน้ำครับ โอเคครับผมเดี๋ยวพบ
นักกระโดดไก่
ครับ ตอนนี้กำลังลากด่างจ้าครับผม คนไล่ตีนกับน้ำก้นครับ
โหดเขาโหดเขาเลย มันสู้เขาได้
ปลาในคลองครับ
หมอนี่
คนป่วยเนาะ
ไปเป่าไว้ใบเนาะ เป่าไว้หัว
ลากด่างจ้า
เฮ็ดเป็นโต้ง
มัดแล้วครับ
เฮ็ดเป็นโต้งไว้
ด่างจ้าผู้ใดเนี่ยข้าวคือไม่แท้ ของไอ้ลุงศักดิ์เด้ มีห้องกระสม
เดี๋ยวลุง ไปแล้วเอาไปเอาไม่อันนี้
สักลงบ่ โอ้เจนเด้อ สักลงพื้นข้างล่างไปเลย
โอ้ มันสั่นนี่แล้ว
เด้อ
นะนี่บ่ต้องห่วง
เฮ้ย โอ้ตกแล้ว เอ้ยลงแล้วบ่เนี่ย อันนี้ก็ตุ้มตีนหนังจ้าครับ
ประเดือดทั้งตัวนี้ว่ะ
กดลงบ่ครับพ่อทุย กดลงอยู่บ่
เอาด่างมาเนาะด่าง แต่ลูกมันก็โคตรไก่วะเนี่ย
ครับกำลังเอาไม้ขึ้นครับผม เตรียมถ่ายครับผม ครับผม เอาไม้ขึ้นเรียบร้อยครับ
ไปบักยางเลิกเลย
โอ้ลูกแหเข้าตาครับ ได้ หลังหกครับ แหวานงมครับ จอบบ้อนมาเนี่ยครับผม จอบบ้อนพี่น้อง
จบบนละ
มันเศร้าก็ได้ มันในของครับ มันบ่คือวานในสางเนี่ยพี่น้องนะ จอบบ้อนก่อน
เลิกกระโดดกระเดียวเว้ย
อย่างสั่นหรอวะ
เหยียบหาหัวบ่เห็น เข้าได้จ้ะ
บูเพียมามามา หางน้ำเลยป่ะ
ขึ้นเด้
โอ้ตัวนั้นไหม
กบเลยป่ะ โอ้เขาฟังเลย
ตัวนี้แค่ป่าตัวนี้ตรงนี้ดี ว่าจะบัก2 โลแล้วว่ะตัวเหยียบอยู่เนี่ย
ได้บ่มาเนี่ย
ขนาด
เมื่อกี้ปลาขึ้นปากครับ
แม่ต้นอะไร
กบเลยป่ะ คือโตใหญ่ครับ
แค่ป่าตัวเนี่ย
ว้ายปลาโดดเจ้
กระโดดบ่ไปเลิกไปนั่นนะ
เอาครับ
นี่มันไปคุ้งแกนพวก
จอบบอลกันพี่น้อง
มัน ดินมันแกนกูได้เนี่ยเอายากกูป่า
โอ้โตข้างในนี่นะ ปลาตองสิ
ตองหลายตัวอยู่
โอ้ปลาตองไม่หลายเลยวะ
ลุงเอาแหมาจากดัง ดังเดียวหรือสองดัง เจ๋
เอามาสามดัง
ช่วงนี้กำลังรอครับผม รอให้มันบ้างครับรอให้มันบ้านจอบบ้าน แล้วท่านนะ
นี่อย่างเดียวพลาดอ่ะ พอยอ
ไปแล้วครับบาทแรกครับไปแล้วครับเบิ้งครับช็อตครับชัว
โอ้ย
เอา
เพียตัวนึงอ่ะพอยออยู่กัน
ไม่มีก็หลาย
ใส่
อันนั้นปลาตอง
มือแล้ว
เนี่ย
นี่
เลี้ยงพันปลาตองแก
โตนึงอ่ะ ขึ้นฟอร์ดแล้วเนี่ย โอ
โอ้ยน้อง้แก
ยหาต้องการ
มาหุ่มป่าลงน่ะ
โอ้โหแม่นน่ะถึกแล้วถึกแล้ว
คือแก เนี่ยยันยันทั้งคือถืออยู่ดีแท้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้มันคือไผวะ
เราวัดป่าเนี่ยสิ
โอ้หนามอย่างวะเนี่ย
เนี่ยขอดจอบเลิกพวก
โอ้น้ำปักตีนขายเจเด้ครับเบิ่งดูไปละ
เขาก็ยังเป็นหมื่นแล้วเนาะ
โอ้หนามเมี่ยงวะเนี่ย โอ้หนามไผ่ งามเนี่ยไผ่ โอ้ เอาละครับตาสมครับ โอ้หวานทั้งแห่ผมนั่นนะ เนี่ยมันอยู่ทั้งแห่ ไผ่แล้วพี่น้องไผ่แล้วไผ่แล้วไผ่แล้ว โอ้
มันแตกบ่เหรอ
แตกเยอะแตกเยอะ
ออกยูทูบเลย
โอ้ยแหมันดักนะ มันเปียกอ่ะ
โอ้ลุงพืชแล้วเนี่ย ลุงพืช
ว่าจะเห็นมันขึ้นฟังมันบ่ขึ้นอ่ะ
โอ้ไปวะเนี่ย
เอาเลยเอาเลยลุงพืช
ฟังวะ
แต่ถืออยู่ได้ล่ะถือบ้องวันอยู่
โอ้โดดแล้วครับป่าโดด
โดนความบ่
โอ้ปลาขาวหลายเที่ยววะ โอ้ย เอายากใช่ปะ
เนี่ยเช่นแก
มันปลาคอนี่แหละครับตัวใหญ่
เนี่ยปลาโด โอ้โห มีแต่ปลาโดแท้ โอ้เบ็ดส้มนะ ได้หลายตัว ดูปลาโด
เอาพี่น้องมาเดี๋ยวเอามาเบิ่งดูเบิ่งกัน คลิปไทยอยู่เนี่ย โอ้
โอ้
ยเป็นไรครับ คุณล่ะ
โอ้กูเหยียบแท้แล้วเนี่ย
โอ้ ย โอ้คุณล่ะ
เปล่านี่ไหม
อู้ โอ้ ยังปลาคอยตัวหนึ่งในแห่แล้วก็ ปลานิ้นครับผมมาลุ้นครับ ได้จับง่ายๆครับผม มาแล้วครับปลานิ้นปลาตีนมา
แค่ไม่ได้ถึงปลาข้อปลาดุกปลานิ้นหรอ ตายโตแล้วปะดัว
ซ่อนสองครับพี่น้อง ว่า
โว้
โอ้ย
มีแต่วักใหญ่ๆก็ แห่บ่กว้างนี่ล่ะ
นะครับ ตัวที่สองครับ ต
บอักโตมันก็ขนาดเลย
วที่สองครับพี่น้อง เฮ้ยยังปลานินครับปากตีนบ้างเลยเนี่ย ตายตาย ฟูปลานั้นปากตีน เบื่อเลยปะปลานินไหมครับ เดี๋ยวปลานินก่อนครับ ปากตีนไหมบ้างเลยนะมันตายหรือเปล่า
รูปไป
โอ้บ่ตายปะ
โอ้ สิงสักรอด
ปลานินครับผม
รอดก็ยากทีนะ
โอ้บักตีนผมเลียดเลยครับ โอ้ขึ้นยาก
คอสองนิดนึงเนี่ย
ครับปลานินครับ
กูปัดตองสอง คอหนึ่ง
เนี่ยแต่ตุ่มด่างนี่ยังบ้านแหงบ่ได้ดิเนี่ย บ้านแหงบ่แตก
ข้างในนี่ก็นะจะเหลือแต่ปลาตองกับปลาเชงครับ ไม่ว่าเหยียบถืออยู่ข้างในเนี่ยปลาเชง คันไล่เบิ้งอีกบ่มีปลาคอก็ดีฮื้อแล้วครับบัดนี้ โอ้เย็นครับสาใจ อยู่บ้านซื้อกับฮ้อนครับยังแอร์ มาหาเล่นน้ำครับผม
ใหญ่ขึ้นหน้าบ่ถอยเด้อ เสียงแดง
ยังไงนะครับ
โอ้ยมันเรียนอ้อมหมุน วนขอนอยู่เนี่ยวะ
ได้ไป เหยียบแล้วเดี๋ยว
สัมผัสเรื่อยเยอะ
ประตูมันหนาได้แล้วนะ
โอ้วันนี้พอ เนี่ยเติบอยู่
โอ้โห
ไปว่าซั่นเนาะ โอ้เนี่ย
หยุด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 บอกมันหยุดด้วยเลย
บ่จอดวะ
หมดแล้วหมดแล้วครับผม หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว อยู่บ่พ่อ อยู่บ่
ตัวน้อยตัวนั้น
เดี๋ยว
แปลกใจอยู่ว่ะ
มันจะไกลตีนเด้
หมดแล้วครับ น้ำท่วมหัวเดี๋ยว <coughs> เอา ครับ ปากโกหมดแล้วครับผม เอา ผู้เดียวขึ้นก่อนเอา ผู้เดียวขึ้นก่อน คนละตัวเดียว
ตัวน้อยนี่
โอ้โห
ตัวนั้นตัวนี้
ผมว่าท่านแล้วว่า
สิไล่โลเปียกกูแล้ววะ
โอ้ใส่สวยใส่สวยครับ หว่านแหในคลองครับผม ได้ปะ ได้ นี่ครับว่านแหในคลองธรรมชาติครับผม
ที่ผมนั่นเลยกู
โอ้ป่าตัวงามครับมีตัวใหญ่ครับ
โอ้ยแต่สั่ง
มือกันนะมืออาชีพเนาะ
ครับผมเจ้าบอลนี่ก่อนครับ ระวังล้อป่าบอลครับผม โอ้ ได้ปะตา ปลายัง
ปลาขาว
เดี๋ยวปลาขาว ปลายังวะ
โดนแล้วลงนะ
เอาเลยพ่อเดี๋ยวไม่สบายอีกเดี๋ยวไปทำงาน
มันรับเลย
โอ้ ปลาคอน้อยนะนี่เป็นปลาคอน้อยครับ หางน้ำบุยน้อยๆ กันหางน้ำบุยไงนี่ผมบ้านเลยวันไหน
มา ปลา โอ้โหได้ปลาขาวน้อย
ปลาดุก ปลาดุกป้อนตี เล่นสูตรอีกแล้วเราอ่ะ แง่ตีนเขาอุ้มขึ้นนะ นั่นวะ
มันแห่เผาบ่เป็นเตะ
แห่เผาเตี๋ยโอ้แห่เผานึกว่าแง่ตีนเขาอุ้มขึ้นตีนดอก
ปลา หมดเลยนะ
ครับ โอ้หลบ จบบ้านของผมอ่ะ เอาชัวร์ๆดอก บางกระสม
จับแล้ว
จับได้แล้วเตี๋ย
เป็นปลาข้อหรือเป็นปลาดุก
จับได้แล้วเตี๋ย เดี๋ยว ครับเอาลังเอาคืนครับพี่น้อง
จับได้ของท่านเหลียวเห็นตัว
มาแล้วครับ มาอย่างโน้บาเนี่ยมาลุ้นกันครับ บาคอครับผม
คอจะหรอกเนาะ
ปลาคอปลาคอ โอ้ตัวงามอยู่ด้วย ได้แล้วครับ
ทอของบังนวลหรอก
ครับผมได้อีกหนึ่งลายครับ โอ้ใส่บักเอฟครับผมพี่น้อง ปืด โอ้ย ประมาณโลครับ
หายาก
ปลาโดดิตัวนึงนะนี่นะ
ปลาโดสองอยู่นะ
ปลาโดสอง
โดสอง
ปากแล้ว
โอ้
หาลังเทียบ่มัดละ บ่โดด
โอ้ไม่ได้เอาขานั่นมาไป
อยู่กับโน้นเนี่ยบ่ไปมนทั้งเลิกเลย
น้อยเท่านั้นก็มีดิ
ใส่จึกเบ็ดด้วย
เงี้ยปลาโดนเด้อ
ถึกเบ็ดครับ
คนนัดเชียร์ลงมาเนี่ย
มันมาออกกันอยู่หม่องคุณน่ะแค่นึงอ่ะ
บ่สูงจะได้ฮื้อบ่
โอ้โห
บาทคุณละมีตัวเดียวเท่านั้น ไว้ ปากเนี่ยตัวน้อย
ขึ้นไปดูเด้
บ่ น้ำมันบ่มี ตัวนั้นละ
ฟันเท้ากระถึก ปลาน้อยตัวเดียวครับน้อง โอ้สั่นแท้มึงเนี่ย โอ้ เฮ็ดจังซั่นบ่เนี่ย โอ้ย ไป ใส่นี่แม่
เออโอ้
โอ้ ขาด
นี่ละรุ่นเดียวใส่นะ โอ้จอยวะ
เออวะปลาใจวะ ครับ โอ้ใส่นี่ไหม
เอา
เอา
ยาววะตัวเดียววะ เดี๋ยวบ่รู้เดี๋ยวมันวนอยู่แล้วมันวนว่างว่างอยู่เนาะไปสูงเที่ยวป่าบ้างเลยวะ
เออเนาะผมว่าผมที่แรกผมว่า
อยู่บ่
พูดอยู่
นี่ครู
เออ ไปไหนวะ
ถึงเบ็ดมึงบ่อยู่ดอกรุ่นน่ะ
มุดครับมุดแล้ว ได้ปะ
บ่
บ่ทัน มันเลี้ยวอ่ะ ดังไงฮะ ว่าดังจิ้งหรีด
มันแล่นไปน้ำมันน้ำโคกเลยไหม โน้นกลางน่ะ
ปลาดุก
ปลาดุกเลยวะ
ปาดอยู่มุมเลยนะ
ว่านถึงบอกว่า โอ้บ่ถึงดอกนี่ว่ะ
เที่ยวจังเลยเนาะบ่น่ะบักนั่น
โอ้จักเจียว
เฮ้ยพี่น้องกินข้าวได้บาทนี่ได้เวลากินข้าวแล้วครับ
ลุงโตปลาดู
ปลาโดปลาโดครับนี่ ปลาคุกขี้เถ้าครับภัตตาคารบ่มีด้วยนี่ ครับ ข้าวปลาครับ ออกมาจากบ้านมากินปลา
กินทงบ่แม่นกินปลา
กินทง
ผิงไฟพร้อม
ต่างทงต่างทง
เปิดมาได้จังหวะครับ
โอ้
ต่างทงนะ
ปลาล่าเป็นแต่แซ่บอยู่
เอา
เอาก่อนครับ
มันแต่พอดอกเขาหันอยู่ปะเนี่ย
จีป่าเนี่ยบ่ทันแล้วบัดนี้ แต่ได้ลงมือ
เดี๋ยวเจ้าเด้อผู้จี้ป่า
เอาก่อนก่อน
แต่ไฟใส่หมูได้อไปใส่กล่องไฟใส่หมูนะ
เหลืออยู่สองตัวบักใหญ่
ป่าบ่หิวหลายมันมู่หรอกวะ อยู่นะ บ่มาเป็นหรอก
ป่าที่มันกินไฟแต่ไฟพักใส่หมูเลย เชี่ยวไปแสดงก็เบิดอ่ะ
โว้ปลาสลิดอะ คนละตัวก็อิ่มเท่านั้นน่ะ
ใจ สร้างบักอ้อยที่บักเจ๋งไงวะ
อ่อนนี่ต้องผมว่างวะดามเผาวะ ลากดักอ๋อมันบอก
เขาจังเลยจะเจอ
กี่ป่าจะมูวิน
ปลาฟองเดียวกันใช่ไหมบอก
แม่
แบบนั้นมันต้อง
เราเรียกเขาไปแล้วแต่ต้องแน่ไปหาเล่นเนาะ
แบบนั้นนะต้องเอาถังน้ำแข็งไป
แม่นครับ
ถังใส่น้ำแข็งไปแช่ปลาขาว
มันออกหลายๆก้อนยังไปเก็บเห็ด
ลากดังนี่มันหนัก
มันออกอยู่ที่เดินนี่ดอน
มันออกห่างๆครับ
กูละมันได้บุ่มๆมันโตไปโอ้ปีกายนี่
ไปตากลัวมอไซค์ไปโปรไปละ
ไปเอามาได้ขึ้นไปน้ำ
ว่าที่บ่ศพว่าที่ศพก็บ่ศพแต่มัน
เดี๋ยวรถได้ดอกไปร้อนรถไถกูดอกวะพอได้ขึ้นของอ่ะ
ช่วงว่าที่ศพ
โอ้สจีเรียนฮอด
ไม่ใหญ่มาตายอีก
ใส่รถนั่นไปซะแล้วเนาะ เอาไปลง
สบายเลยท่านน่ะ
ยามมันออกไม่ใหญ่ตายพอดีปีกายเนี่ย แต่จุดนึงที่สมกับโกกับหน่อยสามกงตัวก็ตกแห้งอีก โอ้
มีงวด ผมได้เห็นไข่หลายบางดอนพักไปวันนั้นได้หลายไข่อะ
หลังโรงเรียนหลังบ้านกันนะ
หลังวัด
หลังวัด
ผมว่าอยากได้หลายดอกพอดีผมอยากได้งามๆผมอ่ะ
มีไข่หลาย
ก็เรียกเก็บมาดอกงามเถอะ
ผมอยากได้หลายดอกมันเลือกว่าได้แล้วปัญหาไป
เรียกยังไงมันตามบ่ได้เนาะมันเรียกได้เนาะเงาก็ยังเอาเนาะ
แต่พ่อจะเอากว่าเรา
อ่า
พื้นที่เพิ่นเอาไว้ก่อนนะ
อ่า
ฮอดบ้านเอากินสิ
อืม
ตายใช่ว่าโอ้โหโคตรลึกเนาะ
เดี๋ยวว่างก็ไปเล่นเนาะเช็คข้าวดีเนาะ
นั่น
น้ำนี่มันมีแตะลอกหลายครับดอกกับดอกกระเจียว
ที่ต้นมาเขาก็ได้ไปแต่เสาร์อาทิตย์ละ เดี๋ยวเบื้องหรอสถานการณ์นะ
จบไปแล้ว มันติดกัน
สุกบ่ล่ะปลา
ถูกครับ
อ้าว
มันไปสุขาท้องก็ได้หรอก
จะก้อยก็ยังก้อยไว้
พอแล้วตีเนี่ยมึงดู
พอแล้วพอแล้วพอแล้วถูกแล้ว ถูกแล้วกูเร็วเบิ้งหลวดแล้ว
อ่ะมึงดู
โอ้สุกแล้วพอดี
ผู้เคยย่าง
ถูกแล้ววะ
บ่
ถูกแล้ว
สุกหรือยัง
ครับ โอ้ได้แล้ว
นั่นบ่
ไปวันเขายังว่าเขาไทยได้พอดีเลยวันเขาน่ะ
ดูคุกขี้เท่า
เพื่ออะไรนะ
มาตรการบ่มีแล้วนะครับ
ยัง
วันนอนแล้ว
ยังไงหลังมันสั่งแล้วล่ะ
แล่แล้ว
มันที่ปั้นไผ่
เที่ยงมาแล้วประเทศสุกแล้วครับ
จักว่าเลย
ผมอยู่บ้านนี่ได้กินเขาแล้วผมอยู่บ้านเนี่ย
ไทยเนี่ย
เออมันไผ่มัน
มันบ่มีดอกบ่มีวันดอกบ่มีปั้นดอก
มันว่ามันมาบ้างสวยๆนี่
เอาอีกบ่ล่ะปลา
พอแล้วครับ
แล้วมันเริ่มวางแล้วรถ
จังไหนจังได้กี่ตัวน้อยเฮ็ดน่ะ
ลุงทันบ้านคนเดียวบ่ลุงบ่คนเดียวยังใจเย็น
ก็ดูสิ
ปะโดยังว่าปะโดสองตัวเนาะ
ก็ดู
เนี่ยเดี๋ยวจงไว้อย่างไปบ้านผู้หญิงก็ในข่าวทิม
เลยข่าวนี่ซั่น
อืม
โดนไหม
เมืองนะ
ให้น้านี่บักแหล่ปัน หาบุลูกเขยบัก ลูกเขยบักรอด
มักเลย
เดี๋ยวบักเลเอาเดี๋ยวเนาะ
ก็ค่อยบอลกลาง
ที่บอกมันไปบ้าน
เนี่ยแค่นี้แล้ว
เดี๋ยวขยายละ
เริ่มวางแล้ว
เนี่ยมันคือปลาคอเด้จี้จังซี่
โอ้ไปติด
จังใดก็ล่ำปะโดไปแล้วก่อนน่ะแม่หมนุนซื้อเสียงดังด้วยแต่บ่แซ่บก็ได้ ปะโดกับปลาข้าวตัวเนาะ
จึงมีช่อง โอ้ย
ว่าได้กินไก่แล้วละ
อยู่หน้ากล้องพอดีด้วยนี่
งมไปงมมาครับ
ทำยังไงเนาะ
ยกปากดู
จำปลาร้า คำใหญ่
เอิ้นบักดอนมากินบ่มา
ปั้นสองเที่ยวนั่นหรอ
ๆฉันมาตีแหไปยี่ขี่กับเราที่บ้านก็ได้
โอ้ยจะดังเลยนะ
บ่เขาจะแห่ห้างไปว่านเอาปลาดู
จุกเขาก็จะมาเนี่ย
คันแห่ตีมันก็ดิ ตั้งแต่น้อยแต่
พูดเนี่ยนะสมเขา
มีเบอร์ไว้บ่
นี่ ให้
โทรถามเราดู
เดี๋ยวให้บักอาม
เป็นไงครับ คุณล่ะ โอ้ย โอ้ย ไป ใส่นี่ไหม โอ้ ครับปัญหาของธรรมชาติครับผม โอ้ปลาตัวงามมีตัวใหญ่ครับ
พอสองนิดนึงเนี่ย
ได้อีกหนึ่งลายครับ โอ้ใส่บักเอฟครับผมพี่น้อง